สวัสดีค่ะทุกคน ตำข้าวคั่วค่ะนั่งกับพื้นตำข้าวคั่ว ใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนเสียตับหวานค่ะก็เลยข้าวคั่วมันหมดค่ะก็เลย มานั่งตำข้าวคั่วค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนสิพากินตับหวานค่ะ
สวัสดีค่ะสุผู้สุคนอีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วสาวอีสานใต้ในประเทศเยอรมันค่ะมื้อนี้สาวน้ำฝนพากินตับหวานค่ะ กับข้าวเหนียวมาค่ะแซ่บนำกัน ผักก็มีผักชีจีนผักสลัดผักชีลาวแตงกวาพริกหยวกใบสะระแหน่ค่ะ หอมแขก มาเป็นสวนคือกันค่ะผัก อันนี้ลูกโดดเป็นพริกอัน เพปเปอโรนีค่ะซื้ออยู่นี่เผ็ดอยู่เด้อค่ะสาวน้ำฝนเป็นคนกินเผ็ดสาวน้ำฝนยังว่ามันเผ็ดเลยค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ อืม เผ็ดเด้อค่ะพริกอันนี้ มีสามสีมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงค่ะ ผักหลายๆ ถูกใจสาวน้ำฝน อืม อืมแซ่บ ตับหวานค่ะ อืมแซ่บไปค่ะ สาวน้ำฝนหิวข้าวนำค่ะ ส่วนจะได้กิน คั่วข้าวคั่วอยู่ค่ะข้าวคั่วหมด พริกป่นมันบ่เผ็ดค่ะ ต้องกินกับลูกโดด แซ่บ อืม ผักมาเป็นสวนแซ่บค่ะ อืม ถูกใจ หมาก็จักเห่าหยังค่ะ หน้าบ้าน แซ่บ อืม ตับหวาน อืม ข้าวติดมือ หอมข้าวคั่ว ข้าวเหนียวเปิดกล้องไว้โดนบ่ได้ค่ะ ต้องมีผ้าขาวบาง อากาศมันแห้งค่ะอยู่นี่ มันเฮ็ดให้ข้าวเหนียวแห้งเร็ว ความเผ็ดได้แต่กลิ่นบ่หอม พริกทางบ้านเราค่ะ ผักก็เข้ากันดีคักค่ะ ข้าวเหนียวก็หมดค่ะ อืม แซ่บ อืม หอม หอมข้าวคั่ว อีกจักคำก็สิลาทุกคนไปแล้วค่ะ ข้าวก็หมด โอ้ย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ